แม้แต่สงคราม ก็ยังมีบทเพลงคร่ำครวญให้ได้ยิน มิตรใหม่ที่ค่ายส่องวะต้อนรับคณะเราอย่างสมเกียรติ เมื่อภารกิจทุกอย่างเสร็จสิ้น คนแปลกหน้าทั้งสองก็ต้องอำลาจากกัน สิบวันเต็มกับเวลาที่ใช้เตรียมการสำหรับงานพิเศษที่ได้รับมอบหมายมา แม้จะผิดไปจากความตั้งใจเดิมกับทริปหนึ่งในป่าลึก แต่เราก็ได้บันทึกที่คุ้มค่าให้กับนักเดินทางกลุ่มอื่นๆเรือของเรากำลังแล่นผ่านห้วยโป่งลากะ กลับสู่ลำน้ำปายของไทยอีกครั้ง เราคงไม่มีเวลาแวะจอดเทียบเรือไปทักทายกับชีวิตผู้คนสองฝั่ง ไม่มีแม้แต่โอกาสซึ่งจะได้โบกมืออ่อนล้าทักทายระหว่างกัน ไฟสงครามกำลังมาเยือน มันทำให้เรานึกถึงคนอีกหลายคนที่รู้จักกันในวันนี้ พรุ่งนี้ อาจไม่มีพวกเขายืนอยู่อีกต่อไป มันเป็นภาระหนักของผู้ชายบนแผ่นดินตะวันตก และคงอยู่นอกเหนือเหตุผลที่คนในวัยแรกรุ่นอย่างเขาจะเข้าใจถ่องแท้ คงมีเพียงไม่กี่คน ที่เข้าใจและรู้จักคำว่าสงคราม แต่พวกเขาก็ไม่อาจขัดขืนดื้อรั้นขลาดกลัวต่อสิ่งนั้น และนี่คือเหตุผลซึ่งทำให้ชีวิตมนุษย์ผู้คน สั้นลงอย่างคาดไม่ถึง ในบทละเมอเพ้อพกของคนที่เดินทางผ่านพบอะไรต่อมิอะไรมา กับสิ่งที่พูดไปก็จะเป็นภัยต่อปาก เราจึงถือว่ามันเป็นเพียงบันทึกอีกตอนหนึ่ง อันเป็นปัจฉิมลิขิตวรรคสุดท้ายต่อดินแดนตะวันตก ที่จะต้องตวัดเรื่องให้จบลงอย่างกระทันหัน เพื่อให้สมกับความพอเหมาะพอดีแก่สถานการณ์รอบด้าน ที่เริ่มกระชับหนักแน่นด้วยไมตรีต่อกัน ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับทริปใหม่จากรายการส่องโลกต่อไปนี้ เราจึงขอพาท่านกลับคืนสู่อ้อมกอดอบอุ่นของแผ่นดินไทย คราวนี้เราจะพาท่านไปยังจังหวัด Mae Hong Son ที่ซึ่งสาวเผ่าปาดองได้มาอาศัย บ่ายวันนี้ต้องลุยกันไปอีกแบบ โปรดติดตามเรื่องราวของเราต่อไปนะครับ
ဝဲဝတ်တလားဒါမှမဟုတ်အင်ကြီးအနီတွေပါ
สงครามใหญ่ซึ่งเกิดขึ้นทั่วบริเวณชายแดนไทยพม่า ทำให้คนเผ่าปาดองต้องหลบภัยหนีตายไปอยู่ในที่ต่างๆหลายแห่ง จากการบอกเล่าของผู้เฒ่าอูคำที่เราไปพบนั้น
Suffering from some very
หัวหน้าเผ่าปาดองท่านบอกกับเราว่า ตอนนี้คนเผ่าปาดองที่อยู่ในการปกครองของเขา ได้หลบกระสุนเข้าไปอยู่ตรงแนวชายแดนแถบรัฐขยานเสียเยอะ พวกเขาต้องหลบเข้าสู่ป่าที่ลึกยิ่งขึ้นเพื่อหนีให้พ้นความตาย
child
แต่ก็ยังมีอีกหลายครอบครัว จำเป็นต้องยอมปักหลักอยู่ในถิ่นที่เดิม
disappointed.
เนื่องจากผู้ชายถูกเกณฑ์ให้มาจับอาวุธ
Recently one of
ส่วนครอบครัวปาดองซึ่งเราพบที่บ้านในสอยนั้น จะอยู่ในเหตุผลข้อเดียวกันนี้หรือไม่ เรื่องนี้เราคงตอบแทนให้ไม่ได้ บ้านในสอยที่คณะของเราจะเดินทางไปนี้ ถือเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กอีกแห่งที่พบเห็นได้ทั่วไป ในลักษณะของภาพธรรมดาของจังหวัด Mae Hong Son บ้านในสอยอยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณสามสิบกิโลเมตร ทางเข้าไปยังหมู่บ้านเป็นเส้นทางที่ไม้จากป่าพม่า ถูกลำเลียงออกมายังคลังสินค้าชั่วคราวหรือด่านเก็บภาษีของไทย ทางสายนี้จึงใช้ได้แต่เพียงฤดูแล้งเท่านั้น เมื่อย่างฝนผสมหนาว ทางจะปิดโดยตัวของมันเอง รกไผ่จะขึ้นปกคลุมจนต้องตัดทางเข้าไปใหม่เป็นประจำทุกปี คณะของเรามาด้วยกันสามคันรถ เนื่องจากต้องรับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปช่วยดูแลความปลอดภัยกับเราด้วย แม้เส้นทางสายนี้จะไม่อันตราย แต่มักจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเดินทางเข้าไปเที่ยวอยู่เสมอ แต่ข้อมูลที่เราได้มาบางเรื่อง ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกี่ยงงอน หากทริปนี้จำเป็นจะต้องมีใครไปอารักขา ชื่อของบ้านในสอยที่พวกปาดองไปอยู่นี้ ถูกบรรจุอยู่ในโปรแกรมที่เรียกกันว่าทัวร์ป่าอีกรายการหนึ่งของบริษัทจัดนำเที่ยว ซึ่งถ้าเราได้มีโอกาสขับรถไปกันเอง ใครที่นั่งอยู่ข้างหลังพวงมาลัย เห็นจะเป็นเพียงคนคนเดียวในรถคันนั้นที่เกิดความรู้สึกว่าเส้นทางนี้ขับเคี่ยวได้สนุก ทันทีที่เราได้ขับรถผ่านลำน้ำป่ายไปแล้ว บรรยากาศของการลุยป่าก็จะเกิดในอารมณ์แก่ผู้ร่วมทาง มันเป็นความสะใจที่ได้จากรกเล็กๆขนาดนี้ ซึ่งเป็นมาตินี่แก้วใหญ่แห่งการผสมผสานที่แตกต่างไปจากคอนยักรสละมุนแต่ฉุนกึกแก้วนั้น มีสิ่งที่ควรจำอีกอย่างแก่ใครที่คิดจะลองตามร็อกเล็กๆขณะนี้ไปด้วยก็คือ การกำหนดเวลาผ่านเส้นทางไปสู่บ้านในสอย เนื่องจากสุดทางตรงชายแดนไทยนั้น เต็มพรึดไปด้วยรถบรรทุกไม้สูง รถเหล่านี้จะเริ่มวิ่งสวนลงมาจากดอยตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไป อันตรายอยู่ตรงเวลาที่รถสองคันมีอันต้องสวนกัน ถ้าเป็นยามช่วงที่รถสูงเข้าเกียร์ต่ำ ไต่ความชันขึ้นมา ก็ยังพอมีเวลาได้หลบ แต่หากเป็นทางลงเขา หรือยามเลี้ยวหักศอกด้วยแล้ว เห็นทีจะต้องรีบสละเรือได้แต่เพียงประการเดียวเท่านั้น ใครมีคาถาดีแค่ไหนก็คงร่ายได้ไม่กี่คำละครับ เรื่องราวเหล่านี้พวกเรานำมาบอกเพื่อเตือนใจแก่นักเดินทางหน้าใหม่ ที่ชอบใช้ชีวิตผจญกรรมไปกับการท่องเที่ยว การได้ทราบข้อมูลล่วงหน้าก่อนเดินทางนั้นมีความสำคัญยิ่งกว่าการที่มีน้ำมันเต็มถัง บางสิ่งที่ได้รับรู้ จะช่วยให้เราสามารถมีโอกาสเตรียมตัวรับสถานการณ์ หรือหากเกิดพลาดพลั้งไป ก็คงได้มีโอกาสแก้ตัวได้อีกหน คราวหน้าอย่าได้พลาดอีกก็แล้วกันนะครับ พวกเราผ่านเส้นทางมหาโหดมาด้วยอาการครบสามสิบสอง ถึงบ้านในสอยเมื่อราวๆเที่ยงกว่าของวันนั้น พวกเราต้องเดินข้ามไม้สุงที่ถูกตัดพาดเป็นทางเดินข้ามห้วยเข้าไปในหมู่บ้าน
သူတို့ရက်နေတယ်ဟုတ်
ที่นี่มีล่ามสามารถพูดจาติดต่อกับชาวเผ่าปาดองได้
ခင်ဗျားစကားပြန်ပြီးမှရမယ်ကျွန်တော်ထိုင်မ တတ်
ทุนหลู่เป็นชื่อของเขา ทุนหลู่บอกกับเราว่า
because
พวกปาดองกลุ่มที่มาอาศัยหลบภัยพักอยู่ที่บ้านในสอย มีอยู่ด้วยกันหกคน
တဲ့ တမ်တမင်ချေပါ
ล้วนเป็นผู้หญิงทั้งหมด ส่วนหนึ่งอพยพมาจากบ้านน้ำเพียงดิน หลังจากเกิดการต่อสู้กันด้วยอาวุธและฐานที่ตั้งน้ำเพียงดินแตก พวกปาดองหวาดกลัวต่อการสู้รบ จึงได้แอบลักลอบเข้าประเทศไทย มาอาศัยปลูกเรือนที่บ้านในสอย โดยมีตัวแทนบริษัทนำเที่ยวแห่งหนึ่งเป็นผู้ดำเนินการและออกค่าใช้จ่ายต่างๆให้ รวมทั้งหารายได้จากการเก็บค่าเข้าชม ซึ่งได้มีการตั้งราคาขึ้นมา ทุนหลู่บอกกับเราอีกว่า บ้านในสอยมีผู้ใหญ่บ้านชื่อบาจอ ตอนนี้ออกไปทำธุระจะกลับมาตอนเย็น เราได้สำรวจจำนวนบ้านเรือนที่ปลูกอาศัยนับได้ทั้งหมดสามสิบสองหลัง มีเพียงสามหลังที่เป็นของปาดอง นอกนั้นก็เป็นของชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงในไทย ประชากรที่บ้านในสอยตามที่ได้ลงบัญชีไว้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดรวมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคน บ้านในสอยไม่มีโรงเรียน เด็กๆเรียนหนังสือไทยจากครูตำรวจตระเวนชายแดนที่ขึ้นไปสอน ชาวบ้านส่วนใหญ่จะมีอาชีพรับจ้าง เกี่ยวข้องกับธุรกิจทำไม้เป็นส่วนมาก ปาดองที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน มีรายได้จากการขายของที่ระลึกแก่นักท่องเที่ยว มูเลาะและมูปอก สองสาวเผ่าปาดอง แต่เดิมเคยอยู่กับกะเหรี่ยงที่บ้านน้ำเพียงดิน ภาพถ่ายคอยาวของเธอจึงเป็นที่คุ้นตา นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เคยเห็นภาพของเธอมาแล้วทั้งสิ้น มูเปาะเธอเล่าฟังว่า แต่เดิมนั้นสาวเผ่าปาดองที่จะใส่ห่วงทองเหลือง จะเลือกใส่แต่เฉพาะหญิงที่เกิดในคืนวันเพ็ญที่ตรงกับวันพุธเท่านั้น แต่ต่อๆมาความนิยมได้ขยายกว้าง จึงหันมาใส่ห่วงทองเหลืองกันทั้งเผ่า โดยผู้ที่จะทำการใส่ห่วงนั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้และฝีมือในการดัดทองเหลืองเป็นพิเศษ ไม่เช่นนั้นผู้ใส่จะได้รับความทรมานอย่างยิ่ง ทองเหลืองที่พวกเผ่าปาดองนำมาขดเป็นวงคล้ายสปริงนั้น เป็นทองเหลืองที่นำมาจากเมืองเบงลอง ขายเป็นเส้นคิดราคาเป็นกรัม โดยเฉพาะหญิงเผ่าปาดองแต่ละคน จะใส่ทองเหลืองนี้ไม่ต่ำกว่าคนละ สิบสามถึงสิบห้า กิโลกรัม หากจะนับมูลค่าเป็นเงินที่ซื้อมา เครื่องประดับราคาแพงของเผ่าปาดอง แต่ละคนจะต้องเสียเงินในการซื้อหาไม่น้อยกว่า หกพัน บาทต่อคน ฟังแล้วมันช่างน่าทรมานใจหนุ่มๆชาวปาดองชะมัดสิครับท่านผู้ชม หนึ่งในหกของสมาชิกเผ่าปาดองที่บ้านในสอยเป็นเด็กตัวน้อยๆปาดองน้อยคนนี้มีอายุย่างเจ็ดขวบ เริ่มใส่ห่วงตั้งแต่ปีที่แล้ว ห่วงทองเหลืองที่หนูน้อยใส่พันขึ้นไปตามคอเป็นชั้นๆรวมทั้งหมดเก้าวงด้วยกัน พวกเราพยายามจะถามชื่อเสียงของเธอ เจ้าหนูเธออาย จึงไม่ยอมบอกชื่อแก่ใคร เอาแต่ทำหน้าเศร้าจะร้องไห้เพียงอย่างเดียว พวกเราได้มีโอกาสอยู่ที่บ้านในสอยเป็นเวลานานพอสมควร จึงถือโอกาสนี้เก็บภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างเร้นลับของคนเผ่าปาดองคนคอยาวมาฝากท่านผู้ชมทางบ้าน ไม่ค่อยจะมีใครได้เห็นภาพสาวปาดองขณะทำงาน หรือภาพขณะที่เธอใช้ชีวิตความเป็นอยู่ประจำวัน หลายคนคงสงสัยว่า พวกเธอเหล่านี้จะต้องลำบากกายลำบากใจแค่ไหนในการใช้ชีวิต ที่พันธนาการตัวเองด้วยห่วงทองเหลืองเส้นใหญ่ น้ำหนักกว่า สิบห้า กิโลนั้น มันเป็นความเต็มใจของพวกเธอเอง หรือจะเป็นเพราะประเพณีและค่านิยมของเผ่า แต่สาวเผ่าปาดองเท่าที่เราสังเกต จนพออ่านใจได้ว่า ระหว่างการเป็นผู้หญิงธรรมดาคอสั้น กับการทนทรมานฝืนกายใส่ห่วงทองเหลืองเพื่อรั้งคอให้ยืดยาวออกไปนั้น ดูเธอจะเลือกอันหลังนี้มากกว่า น้ำซ้ำพวกเธออาจจะเวทนาสาวเผ่าคอสั้น ที่พวกเราพามาเสียด้วยซ้ำสิครับท่านผู้ชม และด้วยเหตุนี้ น้องเก๋ นักเขียนจากนิตยสารอิมเมจที่ร่วมทางมากับเราด้วย เธอจึงขันอาสารับหน้าที่เป็นหุ่นลองห่วงวัดคอกับคนเผ่าปาดอง งานนี้ชักจะทำท่าไม่เลิกลาง่ายๆอีกสักครู่เชิญพบกับเรื่องราวของเราใหม่ซึ่ง มะไปและมะซอ เธอสองคนมีความสามารถพิเศษในการเล่นดนตรี มะซอนั้นชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ ก่อนที่พวกเราจะมาพบเธอนั้น เราได้ยินเสียงเพลงที่เธอร้องมาแต่ไกล และคงไม่ใช่การจัดฉากเรียกร้องความสนใจกับนักท่องเที่ยวที่ล่ามคนขยันของเราคือทุนหลู่ได้แอบเตรียมไว้แน่ ทุนหลู่บอกกับเราว่า เครื่องดนตรีที่เห็นคือกีตาร์ที่ชาวพม่านิยมเล่น มะซอและมะไป หัดเล่นกีตาร์พื้นเมืองนี้ด้วยตนเอง เธอทั้งสองคนไม่ใช่เป็นนักแสดง แต่ฝึกไว้เล่นในเทศกาลต่างๆที่ทางเผ่าได้จัดขึ้น คณะของเราต้องการบันทึกภาพและเตรียมจัดการบันทึกเพลงเก็บไว้เป็นหลักฐาน ทุนหลู่จึงเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการในคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มครั้งนี้บริเวณลานกว้างหน้าหมู่บ้านในสอย พวกเราได้ชวนสาวๆปาดองทั้งหกอนง มาร่วมวงกันร้องรำ และในความสุขเล็กๆนี้ พวกเราทุกคนต่างก็ได้แอบมองอยู่ห่างๆ เพลงแรกผ่านไปแล้ว อีกหลายต่อหลายเพลงก็ตามมา จนกระทั่งหนุ่มๆในคณะร่วมทางครั้งนี้ ชักอดรนทนเสียงกีตาร์เย้ายวนไม่ไหว จึงได้ปันใจไปร่วมวงผสมโรงกันไปที่ครึกโครม การแสดงสดครั้งนี้ ทำเอาผู้ร่วมคณะซึ่งมีทั้งฝรั่งแขกเจ๊กจีนมึนกันไปเป็นแถบ ก็สมแล้วล่ะครับที่เราตั้งฉายาให้เป็นร็อกเล็กๆวงหนึ่ง
กินข้าวนึ่งอ่อนๆย่างอ่อนๆเหนียวเหนียวกินแล้วก็เนื้อแดดเดียวเคี้ยวนุบนับนุบนับ
พวกเราได้ถอดใจร่วมวงไพบูลย์กับสาวปาดอง จนเป็นที่สนุกสนานไปทั้งผู้เล่นผู้ร้องและผู้ชมเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้เห็นทีจะต้องถึงคราวถอดห่วงที่คอสาวเผ่าปาดองดูบ้าง ห่วงทองเหลืองที่สาวปาดองใช้ประดับเรือนกายนั้น หลายคนที่เห็นรูปมักเข้าใจว่า สาวปาดองคงต้องใช้ห่วงทองเหลืองหลายอันสวมใส่ที่คอหรือแขนซ้อนขึ้นไปเป็นชั้นๆเมื่อจะเพิ่มขนาดห่วงก็เพียงหาห่วงทองเหลืองอันใหม่มาใส่เพิ่มเติม ในวันที่พวกเราได้เดินทางไปถ่ายทำมาไปซึ่งร้องรำทำเพลงให้พวกเราฟังมาก่อน เธอกำลังจะเปลี่ยนขนาดเพิ่มจำนวนชั้นของห่วงที่คอของเธออยู่พอดี พวกเราจึงโชคดีได้บันทึกภาพวิธีการที่สาวเผ่าปาดองเธอถอดห่วงออกจากคอ ทองเหลืองที่ใช้ทำห่วงเป็นทองเหลืองบริสุทธิ์ เป็นทองเหลืองแท้ทั้งเส้น ภายในไม่ได้กลวง เพราะหากเส้นทองเหลืองนี้กลวง การดัดเข้ารูปเป็นวงกลมจะกระทำได้ไม่สวย ฉะนั้นทั้งเวลาที่ใส่ห่วงหรือตอนที่สาวปาดองจะถอดห่วงออกจากคอนั้น จะต้องอาศัยไหว้วานผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางนี้ ทองเหลืองมีความแข็ง เมื่อดัดเข้ารูปใดรูปหนึ่งแล้วจะคงอยู่อย่างถาวรไม่บิดตัวง่ายๆเวลาที่จะถอดห่วงออกจากคอจึงต้องใช้แรงมาก หากคนถอดไม่ชำนาญอาจทำให้เกิดบาดแผลบริเวณผิวหนัง ห่วงที่สาวปาดองสวมคออยู่นั้น แบ่งออกเป็นสามชิ้น เป็นเส้นทองเหลืองขนาดความยาวแตกต่างกัน ซึ่งนำมาดัดเข้ารูปทรงกลมได้อย่างแนบเนียน มานั่งคนถอดห่วงให้มาไป เธอมีความเชี่ยวชาญกับงานนี้เป็นพิเศษ เพียงใช้เวลาไม่นานนัก ลำคอระหงของมะไปก็ได้เปิดเปลือยให้เห็นเนื้อแท้ มาไปดูประหม่ายิ่งขึ้น เมื่อบัดนี้ลำคอระหงของเธอหมดสิ้นพันธนาการใดๆแล้ว เธอคงคิดว่าเป็นเรื่องน่าละอาย ที่ใครๆโดยเฉพาะผู้ชายได้มาเห็นเธอในสภาพเช่นนี้ทริปหนึ่งจากรายการส่องโลกควรถึงบทสุดท้ายของมัน เราได้เริ่มต้นอย่างง่ายๆ บนเส้นทางพิไลของสารวิน บ่ายวันนี้ก็ควรสิ้นสุดตรงนั้น ง่ายๆเช่นกัน พบกับทริปใหม่ของการเดินทางกับทีมงานของเราได้ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
โอ้ยกไม่ไหวแน่ครับ